สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการใช้ API ของ AI Platform กันนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการเรียกใช้ T-LPR เวอร์ชัน2 กันนะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงข้อมูลของตัว T-LPR เวอร์ชัน2 นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีการสมัครสมาชิกของ AI for Thai ก่อนนะครับ และเราจำเป็นจะต้องมีAccount ของ Google เพื่อที่เราจะเอาโค้ดของ AI for Thai ตัวนี้ครับไปใช้บน Colab ถ้าหากว่าเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถเข้าถึงตัวหน้า Developer ได้ของ AI for Thai นะครับ ให้ทำการคลิกเข้าไปในตัว Developer ของ AI for Thai นะครับ หน้าแรกของตัว Developer ของ AI for Thai เนี่ยจะเป็นหน้า Dashboard ซึ่งอธิบายภาพรวมของสิ่งที่เราเรียกใช้ไปแล้วนะครับใน Account ของเรา อย่างในภาพนี้ก็คือจะเห็นว่าผมใช้ LPR ไปแล้วเนี่ยทั้งหมด 16 ครั้ง และ OCR เนี่ยใช้ไปแล้วทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ในส่วนของ LPR นะครับ จะอยู่ในส่วนของ Character Recognition นะครับ ให้เราเลือกไปที่ตัว T-LPR เวอร์ชัน2 นะครับ ที่เราจะทำกันในวันนี้ ในนี้นะครับก็จะเป็น Document ของตัว Tool API ของ T-LPR เวอร์ชัน2 นะครับ ก็คือ Thai License Plate Recognition นะครับเวอร์ชัน2 ก็คือเป็นระบบรู้จำป้ายทะเบียนรถยนต์นะครับ ซึ่งตัวเวอร์ชัน2เนี่ยมีความสามารถเพิ่มเติมจากตัวก่อนหน้านี้ก็คือสามารถเลือกได้ว่าเรามีความต้องการที่จะใช้ตัวตัดกรอบป้ายทะเบียนไหม หรือเรามีความจำเป็นที่จะใช้ฟีเจอร์ของการหมุนตัวป้ายทะเบียนหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยตัว T-LPR เวอร์ชัน2เนี่ยเวลาเราจะเรียกใช้เนี่ยเราจะต้องยิงไปที่ host ของตัว API AI for Thai นะครับ โดยการเป็น slash LPR ขีดด้วย v2 นะครับ ซึ่ง วิธีการเรียกใช้เนี่ยเราก็มีตัวอย่างการเรียกใช้หลาย ๆ โค้ดหลาย ๆ วิธีนะครับ ถ้าหากลงมาดูข้างล่างเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ในส่วนของ Input เนี่ยเขาต้องการคือเป็นภาพที่เป็น JPG JPEG PNG แล้วก็ BMP นะครับ แล้วก็ตัวแปรที่จะส่งไปมีอยู่ 2 ตัวก็คือในส่วนของ crop crop ในที่นี้หมายความว่า เป็นตัวแปรที่เปิดใช้งานการตัดกรอบป้ายทะเบียน ถ้าหากเราส่งไปเป็น 0 ก็คือไม่ใช้ แต่ถ้าส่งไปเป็น 1 ก็คือใช้นะครับ หรือกรณีที่เราไม่ได้ใส่ตัวแปรตัวนี้เข้าไปเนี่ย ทางเซิร์ฟเวอร์จะ assume ว่า จะคาดว่าเราเนี่ยต้องการจะใช้ระบบตัวนี้อัตโนมัตินะครับ เช่นกันกับตัว rotate ก็คือการหมุนกรอบป้ายทะเบียนนะครับ ถ้าเรา ไม่ใช้ก็ส่ง 0 ไป ถ้าใช้ก็ส่ง 1 หรือเราจะไม่ใส่ก็ได้ มันก็ตัวระบบเนี่ยจะทำการ เปิดใช้งานอัตโนมัตินะครับ ในส่วนของ output ก็คือออกมาเป็นในรูปแบบของ JSON array นะครับ ซึ่งออกมา1 1 1ก้อนเนี่ยจะมี 2 ส่วนก็คือในส่วนของ LPR และส่วนของ bounding box นะครับ ในส่วนของ LPR ก็คือคำตอบของชุดตัวอักษรและตัวเลขของป้ายทะเบียนนะครับ ที่ออกมารูปแบบ string อีกตัวก็คือในส่วนของ B box หรือ bounding box ก็คือตำแหน่งของรูปภาพป้ายทะเบียนที่พบบนภาพที่ส่งไปนะครับ ซึ่งจะอยู่ในรูปแบบนี้ที่เห็นนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะใช้ API บน AI Platform ของ AI for Thai เนี่ยครับทาง Developer เนี่ยเขาก็มีการสร้างโค้ดขึ้นมาตัวอย่างนะครับ เพื่อไว้ใช้ในการเรียกใช้ตัว API นี้นะครับ เพื่อความสะดวกของคนที่เป็น Developer เนี่ยจะมาใช้งานนะครับ ก็ตัวอย่างเราก็จะมีในส่วนของภาษา curl การเรียกใช้บน PHP นะครับ แล้วก็จะมีการเรียกใช้ผ่านภาษา Go ภาษา Java และก็ภาษา Python นะครับ ซึ่งถ้าเรายังไม่แข็งเรื่องการใช้การเขียนโค้ดนะครับ เราก็สามารถก๊อปโค้ดตัวนี้เนี่ยแล้วก็ไปลองรันลองเล่นดูได้นะครับวันนี้เนี่ยที่จะลองให้ไปเล่นดูก็คือการใช้โค้ดของ Python นะครับ เล่นบนตัว Colab ครับ วิธีการก็ง่ายๆเลยครับ ให้เราเนี่ยก๊อปโค้ดในส่วนของที่เป็น Python ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดคลิกขวานะครับ กด Copy ปึ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราไปที่เว็บ Colab นะครับ ง่ายๆเราพิมพ์ colab.research.google.com นะครับเขาก็จะโชว์ว่าเนี่ยเรามีงานเรามีโค้ดอะไรที่รันอยู่นะครับ ก็คือให้ไปกดที่ไฟล์ก่อนนะครับแล้วเลือก new notebook เพื่อเป็นการสร้างสคริปต์ขึ้นมาใหม่ สร้างตัวโค้ดที่เราจะเอามาใช้ในการรันอันใหม่ก่อนนะครับหลังจากที่เราเปิดขึ้นมาสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการวางโค้ดของเราที่บริเวณนี้นะครับ บริเวณช่องสีดำๆที่เคอร์เซอร์กระพริบอยู่นะครับกดวางลงไปปุ๊บโอเค หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำการ connect ตัวไฟล์ของเราเนี่ยเข้าไปที่เครื่องของ Colab นะครับ วิธีการก็คือให้เราไปกด connect ที่ขวามุมขวาบนตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มให้กด connect อยู่นะครับพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการ allocate ก็คือการจัดสรรพื้นที่นะครับของเครื่องแล้วก็ทำการเชื่อมต่อเครื่องของ Google Colab ให้กับเรานะครับinitializing กำลังจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ยถ้าขึ้นสัญลักษณ์ถูกต้องมีติ๊กถูกต้องเนี่ยครับแสดงว่าเราทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว และมันจะบอกว่าปัจจุบันเครื่องที่เราใช้เนี่ยเขาใช้แรมเท่าไหร่ แล้วก็ดิสที่เขา provide หรือมีให้เราเอามาใช้ในการเล่นเนี่ยมีพื้นที่ตอนนี้เท่าไหร่ใช้ไปแล้วเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เราทำการเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจำเป็นจะต้อง อัปโหลดรูปนะครับขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์เพื่อทำการเรียกใช้ตัวโค้ดนี้นะครับ วิธีก็คือให้เราไปกดปุ่มที่เป็นรูปโฟลเดอร์ทางซ้ายนะครับ กดมาปุ๊บ ในส่วนนี้ก็คือจะโชว์ directory ปัจจุบันของเครื่องที่เรากำลังเรียกใช้งานอยู่นะครับ วิธีการจะอัปโหลดรูปขึ้นไปบนเครื่อง ง่ายๆเลยครับ เรากดปุ่มอัปโหลดที่อยู่มุมซ้ายบนของบริเวณ directory ตัวนี้นะครับ และให้เรานำภาพที่เราต้องการที่อยากจะยิงขึ้นไปถามบน API Service นะครับ อัปโหลดขึ้นไปปุ๊บ พอเรากดอัปโหลดเนี่ยเขาจะเตือนเราก่อนเลยว่าไฟล์ที่คุณอัปโหลดเนี่ยมันจะโดนลบทิ้งนะ ถ้าหากว่าคุณปิดไฟล์ตัวนี้ไปแล้ว หรือ ผ่านไปเวลา 12 ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะโดนลบทิ้งไปอัตโนมัติเลย ก็คือของทุกอย่างที่เราอัปโหลดบนเครื่อง Colab ตัวนี้ครับจะหายไปหมดเลย เขาก็เลยเตือนไว้ก่อน อันนี้คือเป็นเครื่องแค่เหมือนเครื่องชั่วคราว เพื่อเอาไว้สำหรับ test อะไรบางอย่าง หรือต้องการยิง service อะไรบางอย่างไป test นะครับ ก็คือไฟล์เนี่ยถ้าหากมันไม่จำเป็นเนี่ยก็อัปโหลดได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเป็นไฟล์ที่มีความสำคัญมากๆเนี่ยก็ทางเราก็แนะนำให้อัปโหลดลงบน Google Drive นะครับ แล้วหลังจากนั้นถึงจะค่อยเชื่อม Google Drive เนี่ยเข้ากับตัวเครื่อง ที่เรากำลังเล่นอยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็คือข้อมูลจะไม่หาย เราทราบแล้วอ่ะกดโอเคปุ๊บ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้จะมีไฟล์โผล่ขึ้นมา ชื่อไฟล์ที่เราอัปโหลดขึ้นมานะครับ เราสามารถดูไฟล์ตัวนี้ได้เนี่ยโดยการกดดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวชื่อไฟล์นะครับ เราก็จะเห็นว่าปัจจุบันไฟล์ที่เราเรียกเนี่ยคือรูปภาพเป็นยังไงนะครับ อย่างนี้ โอเค หลังจากที่เราอัปโหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแก้ตรงบริเวณนี้นะครับ บริเวณชื่อไฟล์ที่เราต้องการจะยิงส่งไปถามบน API นะครับ ก็คือชื่อของตัวไฟล์ที่ตรงนี้นะครับ จะต้องตรงกับชื่อตัวนี้ นะครับ และก็ในส่วนของ URL ก็คือเขาจะทำให้เรียบร้อยแล้ว payload ทำให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือตัวพารามิเตอร์ที่เราจะส่งไป ในส่วนนี้นะครับ ถ้าผมใส่ตัวนี้เป็น0นั่นหมายความว่าระบบนี้จะทำการตัดหาบริเวณรูปหาบริเวณป้ายทะเบียน และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการอ่านป้ายทันที ไม่มีการมาหมุนป้ายทำอะไรทั้งนั้นนะครับ อันนี้ผมจะทดลองยิงให้ดูก่อนนะครับ วิธีการรันสคริปต์ตัวนี้นะครับ ก็คือให้กดปุ่ม play ที่อยู่ทางซ้ายตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ พอเรากดเสร็จเนี่ยเขาก็เริ่มจะหมุน หมุนเสร็จปุ๊บก็จะกลับมาเป็นรูป play ปกติ นั่นหมายความว่าเขารันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้จากการที่เราให้เขาเนี่ยหาบริเวณป้ายทะเบียน และส่งไปอ่านทันทีไม่มีการหมุนเลยนะครับ จะเห็นว่าตัวผลป้ายทะเบียน LPR เนี่ย ตัวแรกกับตัวที่3เนี่ยผิดก็คือเป็น6กท2593ตัวเลขด้านหลังเนี่ยถูกหมดแต่ว่าตัวบางตัวเนี่ยอาจจะผิดเนื่องจากว่าตัวอักษรมันเพี้ยนมันเอียงมันไม่ถูกต้องตามรูปแบบนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับเวลาเรายิงโดยที่เราไม่ได้หมุนป้ายนะครับเขาก็จะส่งกลับมาเป็นป้ายทะเบียนอะไรและป้ายทะเบียนเนี้ยอยู่ตำแหน่งอะไร นะครับตามที่โชว์ในแพลตฟอร์มของตัว Document TLPR v2 นะครับ สมมุติถ้าหากว่าผมต้องการจะส่งไปโดยที่ผมจะให้มัน activate ตัว rotate ด้วยเนี่ยให้มันมีทำการหมุน หลังจากที่เขาตัดเขาหมุนเสร็จแล้วก็ถึงจะเอาไปอ่านนะครับ ก็เราก็ให้เปลี่ยนเป็น1ทั้ง2อันเลยนะครับ แล้วก็ลองส่งไปใหม่นะครับ กด run ปุ๊บ อันนี้คือเขาประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วเราบอกว่า เราส่งภาพนี้ไปนะโดยที่ภาพนี้เราจะให้เขาหาตำแหน่งของป้ายทะเบียนรถ รวมทั้งหลังจากที่หาป้ายทะเบียนรถเสร็จแล้วเนี่ยให้เช็คดูว่าตัวป้ายทะเบียนเนี่ยมันเอียงหรือเปล่าถ้ามันเอียงก็ให้มันหมุนกลับมาให้อยู่ในแนวระนาบปกติ ครับ อันนี้คือถ้าหากเราใช้ตัวหมุนกลับมาปกติเนี่ยป้ายทะเบียนมันจะตรงปกติแล้วเขาจะสามารถอ่านได้ถูกต้องนะครับ อย่างที่เห็นในตัวอย่างนี้ก็คือเขาจะตอบถูกคือตอบ5กไก่ฮนฮูก2593นะครับ สมมุติว่าผมไม่ต้องการให้เขา หาป้ายทะเบียนคือผมมีการถ่ายรูป close up ของตัวป้ายทะเบียนอยู่แล้วเนี่ยผมก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ crop แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ rotate ก็ได้นะครับสมมุติ ผมจะไม่ใช้ทั้งสองตัวนี้เลย แล้วผมต้องการลองเล่นกับป้ายทะเบียนที่ผม close up ไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับสมมุตินะครับอันนี้คือไฟล์ตัวหนึ่งชื่อ crop.jpg นะครับ นี่คือตัวอย่างป้ายทะเบียนที่ผมเอามาจากในเว็บนะครับ สมมติผมจะใช้ตัวนี้เนี่ยผมก็ รู้แล้วว่าenvironment ในการทำงานของมันก็คือเราไม่จำเป็นต้องให้มันตัดป้ายเราไม่จำเป็นต้องไป rotate มันถ้าเรารู้ตัวแปรอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องให้เขาไปทำประมวลผลอะไรเยอะแยะก็คือเราสามารถปรับให้เป็น0กับ0ตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนตัวป้าย input ที่เราต้องการจะ ให้เขาอ่านนะครับ เปลี่ยนตัวแปรเสร็จปุ๊บเปลี่ยนชื่อของไฟล์ที่เรากำลังจะส่งไปนะครับแล้วเราก็ลองยิงดูปุ๊บ ก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็สามารถอ่านได้เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าเราไม่ต้องการให้เขาแบบไปตัดภาพหรือจะต้องมานั่งหมุนเพราะว่า ในส่วนของการตัดภาพและการหมุนเนี่ยมันก็จะมีการใช้งานของตัวระบบ นะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้ระยะเวลาในการรันเนี่ยนานขึ้น นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการส่งไปแค่บริเวณอย่างเดียว เราอาจจะมี tool ของการ ที่เราตัดป้ายทะเบียนอยู่แล้ว แต่เราไม่มี tool ของการอ่านป้ายทะเบียนเนี่ยก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็คือตัวเวอร์ชัน2เนี่ยเราจะมีการพัฒนาเพื่อทำให้ Developer เนี่ยได้มีตัวเลือกในการเรียกใช้งาน Service มากขึ้นนะครับ ก็ ขอจบการ present ตัว TLPR 2 เพียงเท่านี้แล้วครับ ถ้าหากว่ามีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็สามารถ ติดตามได้ในเพจ Facebook ของ AI for Thai ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ